สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ยามเช้าของวันพฤหัสบดีที่พฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แปดโมงยี่สิบเอ็ด นาทีตามเวลาประเทศไทยของเรานะครับ ครับผมจะพาแฟนรายการไปที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ไปติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินครับ ซึ่งทำเนียบรัฐบาลไทยคู่ฟ้าได้รายงานผ่าน X หรือว่า Twitter นะครับ เรามาติดตามผ่านภารกิจนะครับ ของท่านหลังจากที่เมื่อวานท่านปิดดีลไปแล้ว สามแสนล้าน แปดจุดหก billion ดอลลาร์สหรัฐครับ ไปที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ตอนนี้ที่ซานฟรานซิสโกก็คือเวลาเวลาห้า ห้าโมงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ที่ผมกำลังทำคลิปตรงนี้อยู่นะครับโอ้โห วันนี้นายกพบหลายดีลมาก หลายดีลมาก มาดูนี่จากไทยคู่ฟ้านะครับ จากไทยคู่ฟ้าเลยนะครับ ดีลแรกก็ทางไทยคู่ฟ้ารายงานมานะครับ นายกเศรษฐาหารือกับผู้บริหารบริษัทซิตี้ณโรงแรม เดอะริสคาร์ตัน นครซานฟรานซิสโกนะครับ ตามเวลาของซานฟรานซิสโกครับ นี่ครับนี่ โอ้โห กี่ดีล นี่จะเป็นสิบดีลแล้วนะครับ อันนี้เริ่มจากซิตี้นะครับ ซิตี้ ซิตี้น่าจะเป็นพวกการเงินนะ พวกการเงินก็รายงานเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับ มาดูตรงนี้เลย เอเปก ตอนนี้ก็คือสองชั่วโมงที่แล้วนะครับ ภาพนายกเศรษฐาเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำภาคเอกชนของ เอเปก สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ณ อาคารมอสโคนีเซ็นเตอร์ ฝั่งทิศตะวันตกนครซานฟรานซิสโกนะครับ นี่ครับ นายกก็สายเซ็น ท่านเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายนะครับ ขึ้นปาฐกถาด้วย รู้สึกว่าไทยคู่ฟ้า ไทยคู่ฟ้าได้ มีสปีชสุนทรพจน์ของท่านของท่านมาด้วยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ จากนั้น ห้าสิบเจ็ด นาทีที่แล้วนะครับ ภาพนายกเศรษฐาเยี่ยมบูธบริษัท Microsoft กับ Boeing นะครับ กับ Boeing ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ โอ้โห ภาพนี้ ภาพประวัติศาสตร์นะครับ นายกเศรษฐานะครับ นี่คือ ซี อี โอ ของ Microsoft นะครับ ซี อี โอ Microsoft เป็นชาวอินเดียอเมริกันนะครับ เคยมาอยู่เมืองไทยนะครับ ตอนเด็กๆครับ ชื่อสัตยานะครับ ตอนนี้ก็ เห็นเมื่อคืนมีข่าวเขาเปิดตัว เอ ไอ นะครับ อ่าเขาเรียกว่า Microsoft Copilot เปิดตัวที่จะเอาใส่ลงไปในระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ แล้วก็ในดีลนี้ก็ที่นายกไปนี่ก็ได้จาก Microsoft มาแสนล้านเหมือนกันนะครับ คนไทยทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Microsoft เนี่ยก็จะได้ใช้ เอ ไอ ทุกวันนี้ถ้าใครอยากจะลองใช้ก็ได้นะครับ อยู่ใน bing bing dot com นี่ก็ นี่ก็เป็น ท่านนี้เป็น ผู้จัดการ Microsoft ประเทศไทยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อคุณสุธรรม สุธรรมพันธ์ น่าจะเป็นน้องชายคุณสุภจีสุธรรมพันธ์อะไรไงเนี่ย น้องชายหรือแฟนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คุณสุภจีนี่ก็เป็น ซี อี โอ ของ ดุสิตธานีนะครับ นี่นายกก็สนทนากับ ซี อี โอ ของบริษัท Microsoft ครับ ซึ่งก็เพิ่งปิดดีลไปแสนล้านนะครับ อันนี้ Boeing Boeing จริงๆสำนักงานใหญ่ Boeing อยู่ที่ซีแอตเทิลนะครับ อยู่ นั่งเครื่องบินจากแคลิฟอร์เนีย เอ่อ จากซานฟรานขึ้นไปก็ประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถในอนาคตนี่ฮะ รถในอนาคตนะ All Electric Autonomous Four Seat Air Taxi นี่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 อ๋อ เป็น Air Taxi เดี๋ยวนายกซื้อมาใช้ที่กรุงเทพเลยครับ ประเดิมก่อนเลย แม่จริงๆ สมัยก่อนนี่เส้นทางการบินของการบินไทยนี่ บินไป มันจะมี เส้นทางการบินที่บินตรงเข้าซีแอตเทิลเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของบริษัทโบอิ้งเนี่ย เมื่อก่อนการบินไทยก็บินตรง โอ้ นี่ มาดูดีลนี้หน่อยครับ ภาพนายกรัฐมนตรีเศรษฐาหารือกับ นาย คิชิดะฟูมิโอะ ฟูมิโอะนะครับ นายกรัฐมนตรี ญี่ปุ่น ณ โรงแรม นิโกซานฟรานซิสโกนะครับ สหรัฐอเมริกา อ๋อ ก็คงผมถ้าเท่าที่ดูเนี่ยผมเข้าเข้าใจว่าแต่ละประเทศก็คงเปิดโรงแรมไว้ เปิดโรงแรมไว้แล้วก็นัดคนนั้นคนเนี้ยที่เราจะทำดีลด้วยมาเจอนะครับ โอ้ มีสนทนา กับญี่ปุ่นแล้วก็มีท่าน ศรีหศักดิ์นะ อันนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็นี่เลยผมว่าคนไทย ต้อง ยี่สิบ ล้านคนใช้แน่นอนครับ ภาพนายกเศรษฐาหารือกับบริษัท TikTok ครับ The Ritz-Carlton ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ซี อี โอ TikTok มาเจอเลยนะครับ นี่ โอ้โห ลงทุนในประเทศไทยหน่อย จีนนะครับ จีน นี่เขาทำประสบความสำเร็จเลยนะครับ ซี อี โอ TikTok ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นคนสิงคโปร์นะครับ แต่ว่าบริษัทนี้น่าจะเป็นจีนนะ นี่ครับ ดีลนี้นะ แล้วก็ เก้า นาทีที่แล้วนะครับ เก้า นาทีที่แล้ว นายก ญี่ปุ่นนะครับ นายกญี่ปุ่น เชิญนายกไทยเข้าร่วมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่น สมัยพิเศษ อาเซียน Japan Commemorative Summit เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ควบคู่ กับการเปลี่ยนผ่าน ด้านพลังงานในช่วงเดือนหน้านะครับ โอ้ก็ไม่ไกลนะ ญี่ปุ่นเมืองไทยนี่ แค่ปักซอยครับ ห้าหก ชั่วโมงบินเท่านั้นเอง ญี่ปุ่น สิบ นาทีที่แล้วครับ ญี่ปุ่นขอให้ไทยอำนวยความสะดวกในการเข้ามาลงทุน ยกเว้น อ่า เอาใหม่นะครับ ญี่ปุ่นขอให้ไทยอำนวยความสะดวกในการเข้ามาลงทุนเช่น ยกเว้นการตรวจลง ตราเพื่อติดต่อประกอบธุรกิจ ส่วนไทยพร้อมดูแลอุตสาหกรรมยานยนต์สันดาปของญี่ปุ่นในไทย ช่วงเปลี่ยนผ่านควบคู่กับการเร่งพัฒนา อุตสาหกรรม อี วี นะครับ นี่ฮะ ไทยคู่ฟ้าครับ ขอบคุณมากครับ วันก่อนท่าน วันก่อนท่านนายกก็น่ารักมากนะครับ ผู้ ผู้แทนการค้าของบริษัทโตโยต้าเข้าพบนายก นายกก็พูดว่าโอ้โห ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีบุญคุณโตโยต้ามีบุญคุณที่เข้ามาลงทุน ประเทศไทยในช่วงแรกๆนะครับ เป็น first direct investment ก็มาลงทุนเพื่อ ก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ทำให้ไทยนี่เป็นประเทศส่งออกรถยนต์ รายใหญ่ของโลกนะครับผม ผมจะพาแฟนรายการมาดูที่นายกพูดหน่อย นายกพูดที่ Summit นะ เอเปก Summit นี่ครับนี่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  ต้องขอบคุณทาง ทางทำเนียบรัฐบาลนะครับ ขอบคุณทางทำเนียบรัฐบาล โอเคนะครับเดี๋ยวช้านิดหนึ่งค่อยๆอ่ะโอเค เปลี่ยน โอเค มาดูตรงนี้นะครับ นายกกล่าวปาฐกถาในการประชุมสุดยอด ภาคเอกชนของ เอเปก Summit นะครับ ชูสามด้านความยั่งยืนเทคโนโลยีนวัตกรรมการลงทุนนะครับ ตอนบ่ายวันนี้เลยครับบ่ายวันนี้ ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ย้อนไปสิบห้าชั่วโมงที่แล้ว ก็ประมาณถ้าอย่างนี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้วนะถ้าอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ที่ ไม่ใช่สี่ชั่วโมงที่แล้วสิ อ๋อใช่ใช่ใช่สี่ชั่วโมงที่แล้ว ถ้าตามเวลาสหรัฐ ก็ประมาณ ตีสองของไทยประมาณนั้นนะณ ณ ณ เอ่อ Summit Hall ศูนย์ประชุม Moscone Center ฝั่ง West นครซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีเลย นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวปาฐกถา ใน การประชุมสุดยอดผู้นำ เอเปก เอเปก Summit อี ซี โอ Summit สองพันยี่สิบสาม ในห้วง สัปดาห์ของการประชุมผู้นำ เอเปก นะครับ เอเปก Economics Leaders Week นะครับประจำปี สองห้าหกหก โดยนายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผย สาระสำคัญดังต่อไปนี้ นายกรัฐมนตรีเริ่มการปาฐกถาด้วยการเน้นย้ำว่าประเทศไทยพร้อมร่วมมือทางธุรกิจ ความร่วมมือทางธุรกิจอย่างเต็ม รูปแบบแล้ว ซึ่งด้วยบรรยากาศทางการเมืองที่มีเสถียรภาพ รัฐบาลกำลังผลักดันอย่างเต็มที่ ผ่านนโยบายทางเศรษฐกิจที่จะมีการบังคับใช้อย่างจริงจัง โดยให้ความสำคัญกับการขยาย การเติบโตการ กระตุ้นความสามารถในการแข่งขันนะครับ รวมทั้งการยกระดับตำแหน่งของประเทศ ในฐานะจุดหมายปลายทางที่โดดเด่นสำหรับการค้าและการลงทุน การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อ อำนวยการและการดึงดูดการลงทุน ส่งเสริมนวัตกรรมและความเป็นผู้ประกอบการขณะเดียวกันก็ต้องส่งเสริม ความร่วมมือเพื่อการเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย โดยเน้นย้ำว่าขณะที่ ขณะนี้ถึงเวลาที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้ว และไทย พร้อมที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรทุกรายจากทั่วโลกพบปะ พูดคุยกับผู้นำธุรกิจ เอเปกที่โดดเด่นจากทั่ว ภูมิภาคซึ่งถือเป็นผู้ขับเคลื่อนสำคัญทางเศรษฐกิจ นายกบอกว่าเอเปกถือเป็นภาค ส่วนที่ทรงพลัง เป็นที่ตั้งของประชาชนมากกว่าหนึ่งในสามของโลก และสามารถสร้างการค้า เกือบครึ่งหนึ่งของโลก โดยในช่วงปีหลายปีที่ผ่านมา เอเปกประสบความสำเร็จในการช่วยให้ผู้คนหลายล้านคน หลุดพ้นจากความยากจน ด้วยการเปิดการค้าและการลงทุน ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือ กับ ชุมชนธุรกิจความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะ อันนี้อะไร เอ บี เอ ซี ถือเป็น ความพิเศษ และรากฐานสำหรับความสำเร็จในปัจจุบันนะครับ นายกได้แสดงวิสัยทัศน์และแนวทางความร่วมมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยเน้นสามด้านดังนี้ ด้านความยั่งยืนไทยมีเป้าหมายว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ Bangkok Goals on บี ซี จี Economy นะครับซึ่งผู้นำ เอเปก ทุกคน ได้นำมาใช้เมื่อปีที่แล้ว ถือเป็นแนวทางที่มีความจำเป็นอย่างมาก และไทยยินดี ที่ได้มีบทบาท ต่อเอกสารสำคัญฉบับนี้ซึ่งในปีนี้ สหรัฐอเมริกาในฐานะเจ้าภาพเอเปกได้สานต่อ และทำให้การบรรลุเป้าหมาย กรุงเทพนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จ และมีความสำคัญสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดตัว บี ซี จี Pledge โดย เอ บี เอ ซี ซึ่งกระตุ้นให้ทุกบริษัทต้องลงนามและมีส่วนร่วม รวมทั้งยินดีเมื่อทราบว่า เอ็น ซี เอ เปก หรือว่า National Center for เอ เปก ได้จัดประชุม Sustainable Future Forum ขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย พร้อมหวังว่าจะมีความก้าวหน้าที่แข็งแกร่ง ขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ โอเค ต่อนะครับ ทั้งนี้ไทยมีความภาคภูมิใจ ในความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะสร้างความยั่งยืน ซึ่งปี สองห้าหกหก นี้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสาม ของ เอส ดี จี Index ที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงมุ่งมั่นที่จะต่อยอดด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวและการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลาง ทางคาร์บอนในปี คศสองพันห้าสิบ และทำการปล่อยคาร์บอนสุทธิ เป็นศูนย์ภายในปีคศสองพันหกสิบห้า และด้วยเหตุนี้ ไทยจึงส่งเสริม ด้านการเงินสีเขียวอย่างแข็งขัน ผ่านการออกพันธบัตร พันธบัตรความยั่งยืน Sustainable Sustain Sustain Sustainability Linked Bonds เพื่อกระตุ้น การเติบโตของพันธบัตรสีเขียวขณะเดียวกัน สนับสนุนการพัฒนา อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เป้าหมายคือการสร้างห่วงโซ่อุปทานของ อี วี ที่ครอบคลุม ซึ่งรวมถึงยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท ชิ้นส่วนและส่วนประกอบทั้งหมด นอกจากนี้จะปรับปรุง ระบบนิเวศเพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้ธุรกิจดังกล่าว เช่น สิทธิพิเศษการลงทุนในเศรษฐกิจพิเศษ การสร้างศูนย์ทดสอบแบตเตอรี่ หลักสูตรการพัฒนาแรงงาน และการขยาย โครงสร้างพื้นฐานสถานีชาร์จเป็นต้น นะครับ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การเกิดขึ้นของ เทคโนโลยีเช่น Generative เอ ไอ นี่นะครับ Blockchain และ Internet of Things หรือว่า ไอ ที โอ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางธุรกิจ กระบวนการผลิตและชีวิตประจำวัน ซึ่งความก้าวหน้าเหล่านี้นำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆสำหรับการเติบโต การร่วมมือและ การแลกเปลี่ยนความรู้ และเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพื่อให้ทุกเขตเศรษฐกิจ โดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงโอกาสได้ และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม ขณะเดียวกันต้องลงทุน และปรับปรุงระบบการศึกษาให้พลเมืองมีทักษะ ต่อการเติบโตในยุคดิจิทัลที่พัฒนาอย่างรวดเร็วรวมถึงการทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นในด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์และการวิจัย ระดับแนวหน้าเพื่อปูทางไป สู่ความก้าวหน้าในอนาคต โดยใน โดยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งรัฐบาลกำลังวางแผนที่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เพื่อนำ เพื่อดำเนินโครงการกระเป๋าตังดิจิตอลหรือ Digital Wallet นี่แหละ ซึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศของเราเท่านั้น แต่ยังยกระดับการรับรู้และทักษะด้านดิจิทัลอีกด้วย และ โดยในระยะยาวรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนผ่าน สู่ รัฐบาลดิจิทัลส่งเสริมการทำงานร่วมกัน เพิ่มประสิทธิภาพและ ประสิทธิผลของ การบริการสาธารณะของประเทศ รวมถึง รวมทั้งพร้อมจะต้อนรับการลงทุนและแรงงาน ที่มีทักษะเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมดิจิทัล ด้านการค้าและการลงทุน เอเปกมีบทบาทสำคัญในการขยายการค้า และการลงทุนภายในภูมิภาค ซึ่งจะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของผู้คนนับล้านคนซึ่งสะท้อน ซึ่งตัวเลขสะท้อนเป็นผลในตลอดหลายปีที่ผ่านมา การค้าทั้ง เอเปก เพิ่มขึ้นเกือบ สี่ เท่าภายใน สอง ทศวรรษ จาก เจ็ดจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันหนึ่ง เป็นจำนวนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขตการค้าเสรี เอเชียแปซิฟิกหรือว่า เอฟ ที เอ เอ พี นะครับยังคงเป็น ปณิธานที่สำคัญและ จะทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิด บรรลุเป้าหมาย รวมทั้งการเร่งสถาปัตยกรรมการค้าทวิภาคีและภูมิภาคอื่นๆเพื่อสร้างพันธมิตรใหม่และไทยจะยกระดับ เอฟ ที เอ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างเสริมการเชื่อมโยง ระหว่างเศรษฐกิจร่วมกัน ขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสการค้าใหม่ และการลงทุนให้กับพันธมิตรของเราด้วย ไทยตระหนักถึงความจำเป็นในการรักษาห่วงโซ่อุปทาน ให้เปิดกว้างและยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตโดยความสำคัญ ต่อการปรับปรุงเชื่อมโยงทางกายภาพและการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึง การพัฒนาสนามบินหลายแห่ง รวมทั้งเขตเศรษฐกิจของเรา นอกจากนี้จะใช้ประโยชน์จากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในภูมิภาคนี้อย่างเต็มที่ และกำลังดำเนินโครงการขนาดใหญ่เพื่อพัฒนา สะพานข้ามทะเลเพื่อเชื่อมต่อทะเล อันดามันกับอ่าวไทยหรือว่าแลนบิด ซึ่งจะช่วยลด เวลาในการเดินทางระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกระดับภูมิภาคภายในทศวรรษนี้ ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ กับการพบปะ คู่ค้าทางธุรกิจ ระหว่างเยือนต่างประเทศ ซึ่งจะมีผู้นำธุรกิจจากประเทศไทย เพื่อสร้างเครือข่ายและการจับคู่ ธุรกิจเพิ่มเติมที่นครซานฟรานซิสโก เพราะมีความยินดีที่จะทำงานร่วมกันและสร้างความก้าวหน้าที่มีความหมายต่อสำหรับผู้คนในปัจจุบันและคนรุ่นต่อไป โดยย้ำว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นซึ่งไทย พร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและขยาย ความร่วมมือ ร่วมกันนะครับ นี่คือที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ กล่าวสุนทรพจน์ในเอเปกนะครับ ก็ ถ้าดูจากตรงนี้ ก็ จะเหมือนกับที่ท่าน ให้สัมภาษณ์ทางสื่อมวลชนจากอเมริกากับประเทศไทยครับ พร้อมที่จะเปิดประเทศ และท่านก็บอกว่าท่านก็มีความ มั่นใจนะครับ มั่นใจมีความภูมิใจในประเทศไทย ที่จะ ที่เรามีของดีที่จะเสนอให้กับ นักลงทุนนะครับ ซึ่ง ถ้าดูเราก็จะสังเกตว่า นายกก็จะ ก็จะพยายามพูดสิ่งเหล่านี้ตลอดนะครับ ก็เอาละครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น ช่วงเช้ารีบรีบอัปเดตก่อนนะครับ กิจ ภารกิจของท่านนายกจากสหรัฐอเมริกาต้องขอบคุณไทยคู่ฟ้านะครับที่ คอยอัปเดตสถานการณ์ ทั้งในส่วนของทั้ง X Twitter แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เพื่อให้รู้ความเคลื่อนไหวว่า นายกทำดีลอะไรบ้าง แล้วก็สื่อสารอะไรถึง ถึง นักลงทุนจากทั่วโลก คนทั้งโลกนะครับ แล้วก็ได้ทำการค้า กับประเทศต่างๆนะครับ เซลแมนเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ท่านนายกเศรษฐา ทวีสิน ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ บันทึกไว้พฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตามเวลาประเทศไทย และณขณะนี้ในเวลาที่ซานฟรานซิสโกก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าภารกิจของท่านนายกก็คงยัง ไม่จบนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีของ เมื่อวานนี้ วันที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งก็คงจะมีมีตติ้ง รับประทานอาหารค่ำด้วยนะครับ แล้วก็คงจะมีหลายๆดีล แล้วก็คงเดี๋ยวจะคงผมคิดว่าจะคงจะต้อง ท่านคงต้องสัมภาษณ์สรุปสรุปงานทั้งหมด เพื่อ ส่งกลับมาให้ ประชาชนได้รับรู้ว่า คณะของท่านทำงานอะไรไปบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้มีดีลอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าแต่สรุปว่าเมื่อวานนี้ แปดจุดสี่ billion ดอลลาร์สหรัฐ สามแสนล้านบาท จาก สาม บริษัทนะครับ Microsoft Google Amazon Web Service แล้วก็ที่ท่านไปเจรจากับทาง Walmart ซึ่งเป็นค้าปลีกใหญ่ที่สุดของโลก ว่าจะเอาสินค้าจากประเทศไทย เข้าไปขายด้วย แล้วก็จะมี Citi เนี่ย Citi การเงินเนี่ย ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมา ยังมี เอช พี ใช่ไหมครับ แล้วก็ Western Digital ซึ่งทำ Hard Disk นะครับ เอาละครับในรายการครับก็ ขอบคุณ ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งนะครับ ก็ ขอส่งกำลังใจให้คณะรัฐบาล ในการที่จะเจรจาดีลใหม่ๆ รับการลงทุนจากต่างประเทศเพื่อ ลดหนี้สาธารณะ และก็กระตุ้น จี ดี พี ให้เกิดขึ้นนะครับ นี่คือรัฐบาลที่หาเงินเป็นนะ หาเงินเป็น แน่นอนครับ เป้าประสงค์ของรัฐบาลชุดนี้ที่ต่อจาก ยี่สิบ กว่าปีของรัฐบาลไทยรักไทยคือทำยังไงให้คนไทยหายจนนะครับ สู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ